เงินค่าเสี่ยงภัยโควิดสำหรับอสสอสมจำนวนเงิน 500 บาทจะได้อีกไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะ ตอนนี้หลายคนก็คงจะสงสัยอยู่นะคะว่า เอ๊ะ แล้วเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดจะมีอีกไหม ก็มีคนสอบถามป้าปอเข้ามาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ป้าปอมีแหล่งข้อมูลแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ท่านบอกว่าจะมีแน่นอนค่ะ มีอีก 3 เดือนนะคะ ก็คือเดือนเมษายน 2565 พฤษภาคม และมิถุนายน 2565 ค่ะ รับรองแค่ 3 เดือนนี้ก่อนนะคะ 3 เดือนนี้ได้เดือนละ 500 บาทได้แน่ๆค่ะ แต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนี่สิคะ แต่ก็มาบอกให้อสสอสมของเราดีใจไว้ก่อนนะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ส่งเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็มีแววว่าจะผ่านด้วยนะคะ ถ้ายังไงพวกเราก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะผ่านตอนไหน แล้วก็คงจะมาประกาศให้ทุกท่านทราบอีกต่อไป บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่รอให้เป็นจริงค่อยแจ้ง ก็คันปากอยากจะบอกนะคะ อันนี้ก็คือได้แน่ๆ 3 เดือนค่ะ และต่อไปก็คงจะต่อกับ 1,500 ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุล บอกว่าต่อไปไม่ต้องลุ้นค่าเสี่ยงภัยแล้วจะให้ 1,500 ทุกเดือนไปเลยค่ะ ก็คงจะรอลุ้นกันต่อไปทั้ง2อย่างนะคะ แต่เบื้องต้นนี้น่าจะได้ค่าเสี่ยงภัยโควิดอีก 3 เดือนถึงเดือนมิถุนายนแน่ๆไว้ก่อน ต่อไปก็คอยลุ้น 1,500 ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ